สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับผมก็ สวนไผ่แทนคุณวันนี้นะครับก็ห่างหายจากการทำคลิปมาพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็วุ่นๆอยู่นะครับก็เลยวันนี้ถือโอกาสนะครับ หลังฝนตกหนักนะครับตอนนี้ก็ยังปลอยๆอยู่นะครับก็เลย พามาเดินดูบรรยากาศหลังฝนตกนะครับที่ สวนไผ่หลังบ้านนะครับแปลงไผ่ต้นแม่พันธุ์เล็กๆของผมนะครับผมก็ อยากให้มาดูความชุ่มชื้นนะครับผม ที่ผมกำลังถ่ายอยู่นี่จะเป็นไผ่เก้าดาวสองสีนะครับ ก็ต้นก็ยังไม่ <laughs> โตดีนะครับเพิ่งได้ปลูกได้ไม่นานนะครับผม ก็ได้น้ำฝนก็ชุ่มฉ่ำกันยาวๆนะครับ สำหรับทางด้านขวามือที่ผมกำลังจะถ่ายให้ดูนี้จะเป็น ไผ่สร้างไพรนะครับกอนี้ซึ่งปกติจะมีที่นั่งนะครับ ก็ มันเริ่มรกนะครับผมก็เลย คิดว่าเดี๋ยวจะแต่งกอให้ใหม่ให้โล่งๆเหมือนเดิมนะครับหน่อดกมากเลยนะครับก็เอามา ทำกับข้าวแล้วว่าทำเป็นหน่อไม้ถุง ได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผม อันนี้จะเป็น ไผ่ด่างลายพระนายนะครับผม ก็เป็นไม้พุ่มสวยๆนะครับ มี ผีเสื้อนะครับ เกาะอยู่นะครับ โอ้สวยจริงๆไม่ไปไหนด้วย เอ้ยอยากถ่ายรูป ขอชื่นชมผีเสื้อหน่อยนะฮะ สวยจริง <laughs> ไปแล้ว โอเค นะครับก็ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะ สดชื่นนะครับตอนนี้ฝนก็ยังปล่อยๆอยู่นะฮะ ที่เห็นอยู่เป็น ใบคลุมๆอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็น ไผ่หยกเศรษฐีนะครับซึ่งผมยังไม่ได้ สางกอแต่งกิ่งเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะดู รกๆนิดนึงนะครับผม ด้านล่างนะครับจะมี พันธุ์ไผ่นะครับที่เพาะอยู่นะครับเอาอยู่อาศัยใต้ร่มเงานะครับ ของเจ้าไผ่ มรกตเอ้ย <laughs> ไผ่หยกเศรษฐีนะครับผม ตรงนี้นะครับจะเป็น ไผ่ดำชวานะครับหรือว่าเจ้าจาวาแบล็กของผมนะครับซึ่ง ส่วนใหญ่ผมก็จะตอนเกือบหมดแล้วนะฮะ ก็สังเกตให้ดีนะครับว่าจะมี หน่อนะครับขึ้นมานะครับ ผมได้มี2หน่อนะ สังเกตนะครับกำลังจะโตนะครับผมส่วนที่ผมห่อตุ้มไว้ก็เริ่มที่จะ ให้นะครับ ให้รากเล็กๆออกมาแล้วนะครับ ก็เกินความคาดหมายนะครับ โอ้โหมันค่อนข้างที่จะแฉะนิดนึงนะครับ เพราะฝนยังไปปลอยอยู่นะครับแต่ผมอยากพามาชมบรรยากาศนะครับว่า สวนไผ่เล็กๆเนี่ยหลังฝนตกเนี่ยมันจะให้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับอย่างลำนี้นะครับผมก็ เตรียมกิ่งไว้นะครับสำหรับที่จะตอนกิ่งนะครับผมก็พยายามตัดยอดเลยนะครับผม ก็กิ่งแขนงก็กำลังแตกออกมาเยอะเลยนะครับ โอเค ข้างๆกันนะครับ จะเป็น ไผ่ดำตีมอนะครับ อันนี้ก็ ชุ่มฉ่ำกันไปนะครับมองดูนะครับด้านล่างก็ รับน้ำไปเต็มๆนะครับผม น้ำเริ่มยุบลงไปแล้วเพราะก่อนหน้าที่จะถ่ายคลิปนี่จะเห็นว่าน้ำยังขังอยู่เยอะเลยนะครับจากผมถ่ายรูปไว้นะครับ มีหน่อ รอที่จะเติบโตอีกหนึ่งหน่อโผล่มาให้เห็นแล้วนะครับ เจ้าดำติมอนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ผมนำมาเสริมทับ ไผ่สีดำนะครับในสวนของผมเองนะครับผม นี่ก็ด่างลายพนายกอหนึ่งนะครับ อันนี้ ไผ่ดำชวาอีกกอหนึ่งที่ โดนตอนให้ยับเลยนะครับ ก็จัดเต็มนะครับ เรื่องขยายพันธุ์ไม่ต้องห่วงนะครับผม ให้เพียงพอกับความต้องการของเรานะครับผม อีกกอหนึ่งข้างๆกันนะครับจะเป็น ไผ่สีทองนะครับผมไผ่เหลืองสีทองนะครับ กอนี้ก็ผมยังไม่ได้มีการขยายพันธุ์ใดๆนะครับแต่ว่า ก็มีเพื่อนๆถามกันมาอยู่เยอะพอสมควรนะครับ อันนี้ก็ลำสวยทีเดียวปีนี้นะครับ ก็ ให้ลำที่โต มากขึ้นนะครับผม โอ้รู้สึกว่าอ้อยของผมจะโดนละ เห็นนะครับ อันนี้จะเป็นเลมอนด่างนะครับ วันนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะได้รับ กระทบนิดนึงเพราะว่า เขาเรียกอะไรมันมีลมกันโชกนะครับ แรงพอสมควรนะครับ ก็ตอนนี้เรือนเพาะชำผมก็จะกลายเป็นแอ่งน้ำเลยนะครับ อันนี้จะเป็นไผ่เมล็ดนะครับจากสวนลุงโชคนะครับ จำไม่ได้แล้วว่าเป็นไผ่ชื่ออะไร <laughs> ได้มา2ต้นนะครับผมเมื่อครั้งที่ไป แวะไปเยี่ยมนะครับผม น่าจะเป็นไผ่หวานยอดทองนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ให้ดูรวมๆนะครับว่า <laughs> เรือนเพาะชำของผมก็ยังไม่เสร็จดีนะครับตอนนี้กำลัง ทำ ปักนะครับ ปักกั้นไม้นะครับให้กับไผ่มันหมูอยู่นะครับ ก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิด จำหน่ายนะครับก็ ให้ ทำให้เรียบร้อยก่อนนะครับถึงจะมีการนะครับ ก็ ซุ่มทำมา 2-3 วันแล้วนะครับก็ช่วยกันทำในครอบครัวนะครับผม ก็ สวยๆนะครับตอนนี้ยิ่งได้ฝนอย่างนี้มานะครับก็ น่าจะ เร็วๆนี้นะครับ ก็ดูบรรยากาศนะครับโดยรวมก็ หลังฝนตกก็จะชุ่มฉ่ำ เขาเรียกว่าเปียก <laughs> กันเลยนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูเป็นไผ่ด้านหลังด้วยอีกดีกว่า กลุ่มนี้จะเป็นไผ่เลี้ยงนะครับเมล็ดนะครับผมคัดสายพันธุ์มาแล้วนะครับ ก็ ยังไม่ได้ ทำการตัดแต่งกิ่งนะครับก็จะรกๆหน่อยนะครับ จะพามาแวบมาดู ไผ่ตรงหม้อสีดำนิดนึงนะครับ ก็สำหรับไผ่ตรงหม้อสีดำนี่ก็ ชัดเจนนะครับในเรื่องของความเป็นสีดำนะครับ สังเกตว่าลำนี่เริ่มที่จะ เปลี่ยนสีแล้วเป็นประกายนะครับอันนี้ ใครที่มีติดสวนไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ก็อย่างผมตอนนี้ก็เร่งขยายอยู่นะครับก็อยากจะปลูกสักแนวนึงนะครับไผ่ตรงหม้อสีดำนี้ เพราะว่า ชอบสีของลำเขาเป็นการส่วนตัวนะครับ ก็สำหรับอันนี้ผมน่าจะไม่ได้เดินไป ที่กำลังถ่ายอยู่นี่นะครับซ้ายมือกับขวามือนะครับ ฝั่งทางซ้ายนะครับจะเป็น ไผ่มันหมูนะครับจากเมล็ดนะครับผมก็ เพาะน่าจะปีประมาณปี61นะครับผม ก็ผ่านร้อนผ่านแล้งมานะครับย้ายสถานที่ปลูกมา2รอบแล้วนะครับก็เพิ่งมาลงตัวที่ปลูกหลังบ้านนะครับก็เริ่มจะโตแล้วนะครับเราไว้ดูความ ลักษณะความใหญ่โตของเขานะครับว่าจะยังไงนะครับผมสำหรับทางขวานี้นะครับที่กล้องกำลังจับอยู่นี่จะเป็น เจ้าบาบาตัสนะครับจะเป็น ไผ่ตัวนี้ผมได้มาจาก สวนไผ่ห้วยหางนะครับที่สปป.ลาวนะครับก็ คิดว่านะครับ ลำสวยหน่อค่อนข้างที่จะดกด้วย นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตอนกิ่งขยายพันธุ์ได้ง่ายมากเลยนะครับมีล่าอากาศ ตลอดเลยนะครับเกือบทุกกิ่งนะครับผมก็คิดว่ากอนี้น่าจะขยายได้ออกไปพอสมควรนะครับเพราะว่าบางตัวผมก็มีการบางกิ่งผมก็มีการตัดออกมาชำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้เป็นไผ่ใช้ลำนะครับผม จะดำเนินการขยายต่ออันนั้นลงในแปลงอีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่ง จะบอกว่านะครับแปลงไผ่เล็กๆหลังบ้านเนี้ยจะไม่ได้เป็นแปลงที่เอาไว้ปลูกนะครับ โดยเฉพาะเพราะว่า อย่างที่บอกว่าพื้นที่หลังบ้านเนี่ยมันก็อยู่ใกล้เราก็จริงอันนี้หน่อของไผ่เลี้ยงสีทองนะครับที่คัดเมล็ดแล้วจากพี่ดานะครับ อันนี้ให้ดูว่า อนาคตผมจะมีการ ปีนี้ผมจะปล่อยให้ไว้ให้ลำให้หมดเลยนะครับก็ปีหน้าผมถึงจะขุดแล้วก็แยกเง่าต่อไปนะครับผม แปลงไผ่หลังบ้านก็จะเป็นแปลงที่ปลูกเพื่อขยายสายพันธุ์เป็นหลักนะครับ ก็อาจจะไม่ชัดเจนเรื่องของขนาดที่ปลูกระยะห่างอะไรเงี้ยครับ ก็นั่งที่จะประชิดนะครับผม นี่ก็ รู้กันนะครับสำหรับคนที่ทำไผ่ว่าแปลงที่เราจะทำเป็นแปลงต้นแม่พันธุ์ กับแปลงที่เราจะ ปลูกเพื่อการพาณิชย์ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับผม อย่างฝั่งขวานี้นะครับ ก็จะเป็นก้าวดาวหนามน้อยนะครับ ผมกล้ามากเลยที่จะปลูกหลังบ้านนะครับก้าวดาวนะครับ เพราะว่าเป็นไผ่ขนาดใหญ่นะครับผม แต่ไม่เป็นไรผมจับมาแล้วนะครับผม อันนี้ เป็น มะละกอส้มตำของพี่สาวนะครับ ปลูกเล่นๆนะครับ แล้วก็ได้กินจริงๆนะครับ ผมมีลูกแล้วนะครับผม ก็ อันนี้กันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ บรรยากาศ สวนไผ่นะครับ หลังบ้านนะครับ ที่หลังบรรยากาศหลังฝนตกก็จะชุ่มฉ่ำเลอะเทอะเละเทะกันนิดนึงนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้นะครับ เพื่อ ไม่ได้หายคิดถึงกัน พอให้หายคิดถึงกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวนไผ่แทนคุณต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามชมบรรยากาศ สวนไผ่แปลงหลังบ้านนะครับ เล็กๆนะครับ กับบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ติดตามสำหรับวันนี้สวนไผ่แทนคุณขอลาไปก่อน สวัสดีครับ